บทที่ 99 เซียนผู้วิเศษ จูเชียงจับจ้องมองพลางกล่าวว่าดูท่านางถูกพิษที่กำเริบช้าแทรกซึม นักศึกษานั้นกล่าวเสียงสั่นสะท้านสหายท่านดูออกได้ แน่นอนไม่เช่นนั้นไหนเลยจะบังอาจคิดช่วยเหลือสหายมีความสามารถช่วยคนไว้จริงๆหรือ นี่จะกล่าวล้อเล่นได้อย่างไรสหายไม่เพียงแต่นางข้าพเจ้าก็ถูกพิษและฟังมาว่าพิษชนิดนี้ไม่มีผู้ใดขจัดได้ทดลองดูเป็นไร นักศึกษานั้นจ้องมองจูเชียงอย่างแตกตื่นสงสัย บุรุษชุดชาวพื้นเมืองเบื้องหน้าหรือมีความสามารถดังว่าจริงๆหากสหายช่วยคนไม่ได้เหล่ารูปรัดจริง ท่านคอยปิดปากถ้ำฟังตัวเองก็แล้วกัน หากข้าพเจ้าผิดกำเริบมิอาจเคลื่อนไหวเหล่าข้าพเจ้าจะกระทำแทนสมดังปรารถนาของพวกท่าน เป็นความจริงหรือชายชาตรีย่อมมีวาจาเป็นสัจจะ นักศึกษานั้นคลายมือจากการโอบนางในดวงใจสีหน้าของมันก็เริ่มเปลี่ยนแปลง ดูท่าพิษก็ใกล้กำเริบแล้วเจียเซี่ยวหุนกล่าวอย่างลำบากยากเย็นว่าเตียนึงยังไม่ปิดปากถ้ำเลยคิดทรมานข้าพเจ้าอีกหรือหุนม่วยอาจบางที ฟ้ามีทิพยเนตรปรากฏปาฏิหาริย์ขึ้น จูเชียงล้วงไข่มุกคางคกฟ้าที่เทพธิดาแห่งบูสัวมอบให้จากอกเสือใช้นิ้วชี้นิ้วกลางคีบจับไว้กล่าวว่าอมไว้ในปากชั่วครู่ย่อมบังเกิดประสิทธิภาพพิสดารสายตาที่แตกซ่านของเจียซิ่วหุนพลันกระจ่างวุบอุทานว่าไข่มุกขางคกฟ้าโกเนี้ยมีสายตาหลักแหลมจริงๆเตียนึงพวกเรามีทางรอดแล้ว หุนม่วยเป็นความจริงหรือฟ้าเอ๋ย เจียซิ่วหุนจับตามองจูเชียงอย่างแตกตื่นพลุ่งพล่านใจชั่วครู่จึงกล่าวเสียงสั่นระริกท่านคือจอมอำมหิตกระบี่หักเลยจูเชียงผงกศีรษะรับคำจอมอำมหิตกระบี่หักเลื่องลือไปทั่วพิภพจบแดนนักศึกษานั้นพลุ่งพล่านใจยิ่งกล่าวว่าท่านที่แท้ท่านคือจอมอำมหิตกระบี่หักผู้ต่ำต้อยเลื่อมใสนามยิ่งใหญ่ตลอดมาแต่ไม่มีวาสนารู้จักมักคุณส่วนที่ก้าวร้าวเสียมารยาทได้โปรดให้อภัยด้วยจูเชียงย่อมมีอาจเสแสร้งปกปิดต่อไปกล่าวว่าบังเอิญได้พบปานนับเป็นวาสนาท่านเกรงใจไปแล้ว กล่าวพางส่งไข่มุกขางคกฟ้านั้นให้กับเจียซิ่วหุนเจียซิ่วหุนยื่นมือที่สารลิกรับมาเพียงชั่วพริบตาเดียวแววม่วงบนใบหน้าเริ่มจางไป เปลี่ยนเป็นแดงระเรื่อเปล่งปลั่งจากนั้นเจียซิ่วหุน ก็คายไข่มุกขางคกฟ้า ส่งเข้าไปในปากชายในดวงใจกับมือเอง นักศึกษานั้นอมอยู่ชั่วครู่ก็ลวงออกมา มอบคืนแก่จูเชียง ประสานมือคารวะกล่าวว่าข้าพเจ้าเตียขี้หงขอจารึกพระคุณยิ่งใหญ่ของท่านไว้ เจียซิ่วหุนก็คารวะอย่างชดชอยกล่าวว่าพระคุณชุบชีวิตของเสี่ยวเหียบข้าพเจ้ามีแต่สลักใจจำไม่มีทางตอบแทนแล้ว จูเชียงสุกไข่มุกขางโคกฟ้าเอาไว้กล่าวว่าไม่กล้ารับพร้อมกับขบคิดขึ้น โฉมสักครานที่เบื้องหน้าดูว่า60เพียงแต่อาศัยอุทกศิลายกรักษารูปชมไว้ไม่แก่เท่าร่วงโรยเตียขี้หงอายุอย่างมาก20นี่เป็นคู่สร้างคู่สมหรือเป็นคู่สร้างที่ฝืนหลักธรรมชาติหรือแน่นอนวาจานี้ตนมิอาจถามไปและไม่มีความจำเป็นอีกด้วยเจียซิ่วหุนพลันกล่าวว่า จูเสียวเหียบตั้งวงหลบหนีออกจากวังเทพธิดาแต่ต้องตายอย่างอเนจอนาถข้าพเจ้าทราบเรื่องดีนางหาได้ตายไหมอะไรนางไม่ได้ตายหรือ เป็นข้าพเจ้าใช้ไข่มุกขางหกฟ้าขจัดพิษที่สยบนางไว้อ๋ออย่างนั้นชาวพื้นเมืองเดียวกับนางบอกเล่าเรื่องที่นางกระโดดลงน้ำอัตวินิบาตกรรม นางชาญฉลาดยิ่งมากตานี้ประเสริฐแท้ นางตอนนี้อยู่ที่ใดมิอาจทราบได้ท้องฟ้าได้มืดมิดแล้วจันทราเริ่มลอยเด่นเตียขี้หงและเจียซิ่วหุนจึงอำลาจากไป เทียนปุกเถายืนชมอยู่ด้านข้างตลอดเวลายามนี้จึงกล่าวขึ้นมันสองได้ผ่านพบเจ้านับว่าชะตาไม่ถึงคาดจริงๆจูเชียงเบื้อหน้าไปกล่าวว่าอาศัยไข่มุกของเทพธิดาช่วยเหลือศิษย์ของนางหลุดพ้นจากวังเรื่องนี้มิทราบจะสะสางอย่างไร มิต้องสะสางเลยตามเลยเถอะ เล่ากอตอนนี้พวกเราจะเดินทางหรือพักผ่อน ช่วยโอกาสที่วิการเย็นสบายเดินทางอีกระยะหนึ่งเถอะดังนั้นหนึ่งชราหนึ่งชกันจึงละเลี้ยวลงจากยอดเขาสอหาเส้นทางออกจากโบสัวระหว่างทางจูเชียงกล่าวเสียงหนักๆว่าเล่ากอผู้น้องห่วงกังวลในความปลอดภัยของกงจู้หญิงเทียนปุกเถาระบายลมหายใจยาวๆกล่าวว่าน้องเราในความเห็นของผู้พี่ท่านตอนนี้ไม่บังควรเร่งรุดสู่นาครแปะตีเสีย เพราะเหตุใดหรือเรื่องสมควรมีการแบ่งแยกช้าเร็วหนักเบานิกายสถานฟ้า ย่อมไม่โยกย้ายที่ตั้งแต่กงจู้ถูกฆ่ากลุ่มอยู่ในภาวะไม่ปลอดภัยสมควรรีบเร่งช่วยนางออกมาจึงถูกต้อง ปราสาทดำปฏิบัติการโดยไม่คำนึงถึงวิธีใดๆเกรงว่าจะเกิดภัยที่ไม่คาดหมายต่อกงจู้ได้ แต่ผู้น้องตกลงกับอั้งเนียจือเป็นมั่นหมอแล้วพวกท่านมิใช่บอกว่านัดพบกันที่เก่งสัวหรือเยี่ยงนี้ย่อมไม่คลาดกันเด็ดขาด จูเชียงขมวดคิ้วขบคิดแล้วกล่าวอย่างเด็ดเดี่ยวตกลงทำตามความเห็นเล่าก่อมุ่งสู่เก่งสัวเลยวันนี้มาถึงเมืองกุยเจียวหนึ่งชราหนึ่งชกัน พักรับประทานอาหารที่นอกเมืองขณะดื่มกินจูเชียงฉุกใจได้คิดกล่าวว่าเรากอที่นี้มีสำนักสาขาของนิกายสถานฟ้ากระมังถูกแล้วเล่ากอครากรเคยขโมยยาเม็ดสลายพิษจากอสูรเบญจพิษได้กับสภาพการในสำนักสาขานิกายสถานฟ้าแห่งนี้ย่อมต้องคุ้นเคยอย่างยิ่งแน่นอนผู้น้องคิดอาศัยโอกาสนี้จัดการกับอสูรเบญจพิษ เทียนปุกเถาคบคิดชั่วครู่กล่าวว่าก็ได้ท่านมีไข่มุกวิเศษป้องกันพิษติดตัวมีวันเกรงพิษใดๆ ขณะนั้นผู้รับใช้สาวเท้ามาถึงข้างโต๊ะหน้าเหนียวคิ้วขมวดกล่าวเบาๆว่าสองท่านเป็นผู้ผ่านทางหรือจูเชียงเงยหน้าขึ้นกล่าวว่ามิผิดเป็นไรสองท่านพอพักผ่อนแล้วทางที่ประเสริฐให้ออกเดินทางต่อไปทันทีเพราะเหตุใดหรือ สถานที่นี้เกิดโรคหาระบาด มีผู้คนจำนวนมากเสียชีวิตไปแล้วในเมืองมีซากศพเคลื่อนย้ายออกมาไม่ขาดสายอะไรเกิดโรคหาระบาดเลยถูกแล้วระบาดร้ายแรงยิ่ง ร้านเราคิดปิดร้านใน 2-3 วันนี้จูเชียงกล่าวขอบคุณผู้รับใช้ล่าถอยไป เทียนปุกเถาขมวดคิ้วขาวโพลนกล่าวว่าประหลาดแท้สถานที่นี้มิได้เกิดภัยธรรมชาติมีโรคหาระบาดได้อย่างไรผู้น้องว่าหลีกเลี่ยงจึงปลอดภัยจะอย่างไรกำลังมนุษย์ก็มีอาจต้านทานภัยนี้ได้ไม่ความนี้มีเลสในใหญ่หลวงนะเลสในใดหรือ ในพื้นที่ที่มิสมควรเกิดโรคหาพันมีโรคหาระบาดแสดงว่านี่เป็นการกระทำของคนโจเชียงทวนคำยางตื่นตกใจเป็นการกระทำของคนหรือมิผิดในวงนักเลงเคยมีเหตุการณ์เช่นนี้มาก่อน นี่เห็นชีวิตคนดุจผักปลาทำลายชาวประชาแผ่นดินเดือดร้อนทุกยอมยาด้วยจิตเจตนาใดกันอาจบางทีคิดดึงดูดเงินทองรวบรวมของวิเศษหรือคิดแอบอ้างเทพเจ้าสยบจิตใจผู้คนวาจาไม่ทันขาดคำและเห็นชาวเมืองจำนวนมากหลายประคองผู้ชราลากจูงผู้เยาว์หือโหมผ่านหน้ารานไปคล้ายกับหลบหลีกมหันตภัยเทียนปุกเถาเรียกหาผู้รับใช้มาถามว่าเป็นเรื่องราวใดผู้รับใช้กล่าวอย่างกระตือรือร้นเกิดเซียนผู้วิเศษขึ้นมุ่งรักษาโรคหามีเซียนผู้วิเศษสามารถรักษาโรคหาหรือไม่เพียงรักษาได้ยังสามารถป้องกันโรคขอเพียงได้นำมนต์เซียนผู้วิเศษก็จะประทังชีวิตสืบไปเซียนผู้วิเศษอยู่ที่ใดหรือที่อารามเซียนอิ่วกวนห่างจากที่นี้ไม่ถึง10 ลี้ เทียนปุกเถาพงกศีรษะรับทราบถามอีกว่าเซียนผู้วิเศษมีลักษณะอย่างไร นี่ไม่มีผู้ใดพบเห็นมา ผู้ไปขอน้ำมนต์ต้องมีศักดิ์ฐานะมอบเงินเซ่นไหว้ให้จึงจะได้น้ำมนต์เซียนผู้วิเศษมีอิทธิฤทธิ์จริงๆฟังว่ารุ่งเช้าเศรษฐีแซ่เบประจำเมืองปลอมเป็นผู้ยากไร้ไปขอน้ำมนต์ถูกเซียนผู้วิเศษมองปราดเดียวทราบได้ ล้มกายลงเสียชีวิตไปในทันที อ้อเซียนผู้วิเศษปรากฏกายมานานเท่าใดแล้วเช้าวันนี้เองตอนนี้เพิ่งแพร่สะพัดออกไป คิดบัญชีเมื่อจ่ายค่าอาหาร ทั้งสองออกจากร้านปะปนเข้าไปในกลุ่มคนเทียนปุกเถากล่าวเบาๆน้องเราพวกเราไปดูกันแล้วก็คิดสอดมือยุ่งเกี่ยวหรือเรื่องราวร้ายแรงนักเราระแวงว่าเป็นการกระทำของนิกายสถานฟ้าอาศัยเหตุนี้กวาดเงินทองของมีค่าหรืออาจมีจุดมุ่งหมายอื่นด้วย เป็นไปได้หรืออย่าลืมว่าหัวหน้าสาขานิกายสถานฟ้าประจำกุยจิวอสูรเบญจพิษเป็นยอดฝีมือในทางชายผิดจูเชียงได้คิดขึ้นอุทานดังอาวออกมา ทั้งสองไม่กล่าวอะไร ตลอดทางต้องเบียดเสียดยัดเยียดสูญเสียเวลาเนิ่นนานจึงมาถึงอารามเซียนอิ่วกวนและเห็นหน้าอารามแออัดด้วยคลื่นมนุษย์ยากจะเคลื่อนกายแม้สักก้าวเดียวจูเชียงกับเทียนปุกเถา อาศัยพลังฝีมือแหวกฝ่าฝูงชนจนถึงหน้าประตูอาราม หน้าประตูยืนหยัดไว้ด้วยนักพรตสี่รูป ควบคุมการเข้าออกชั่วครู่ จึงปล่อยคนผู้หนึ่งเข้าไป อย่างลำบากยากเย็น จึงถึงคราจูเชียง หนึ่งในสี่นักพรตกวาดตามอง ถามว่าพกเงินเซ่นไหว้เซียนมาหรือไม่ จูเชียงตบเอวกล่าวว่ามีพร้อมมูล เข้าไปได้ จูเชียงพกพาจิตใจที่ตื่นเต้นสงสัย ติดตามคนเบื้องหน้าเข้าอารามไป จนถึงหน้าวิหารใหญ่ และเห็นแท่นบูชาลวดลายแพรวพรายแท่นหนึ่ง จะตั้งอยู่ปากทางเข้าวิหาร หลังแท่นบูชาเป็นผ้าม่านสีเหลือง ผู้มาขอน้ำมนต์ต้องคุกเข่าที่หน้าแท่นบูชา ยื่นมือขวาเข้าไปใต้แท่น พริบตาต่อมา ก็เสนอเงินทอง โดยถูกนักพรตข้างแท่นบูชารับไป จากนั้นเปลี่ยนเป็นยันสีเหลืองแผ่นหนึ่ง ออกไปทางประตูเบื้องซ้าย จบบทที่ 99